โอเค สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมารีวิว อ่าพวงกุญแจนะ เป็นโมเดลตุ๊กตา Skibidi นะครับ ชุดนี้ผมหามาได้แค่หกแบบเองเท่านั้นนะ เป็นของเล่นแผง ซื้อตามร้านค้าหน้าโรงเรียนนั่นแหละครับ แต่มาเป็นตัวละครเล็กๆนะ เป็นตัวละครจิ๋ว โอ้ยางนุ่มนะเนี่ย เออ ยางอ่อนดัดได้ นี่ไง มันเป็นปัญญาประกบเอานะครับ น่าจะถอดหัวได้นะ หรืออาจจะถอดแล้วไม่ได้ ก็ไว้ใช้เป็นพวงกุญแจได้ชุดนี้ ยางนิ่มดีมากเลย อ่า ส่วนตัวนี้อ่าดูเหมือนแบบ เดคูล่านะเนี่ย ใส่ผ้าคลุมด้วย โอ้ผ้าคลุมนี่หนานะ ยางหนาเลย แต่เท้านี้บางๆนี่ไง มันจะมีรอยแยกด้วย อ่า แบบดึงออกมาแล้วไม่รู้ว่ามันแบบมันจะหลุดหรือมันจะขาดนะ ก็เอาไว้เล่นได้ ไว้ใช้เป็นพวงกุญแจได้ชุดนี้ แบบโถส้วมก็มีนะ แต่มีอยู่แค่สองแบบเท่านั้นเอง อันนี้ก็ฟันเหยิน เออ ยางนุ่มดี นุ่มมากๆเลย เหมือนอ่า เหมือนดินน้ำมันแต่แข็งกว่า อ่า แบบวัสดุเป็นอย่างนั้นน่ะ ไง เป็นรอยแยกเลย ตัวนี้ก็รอย อ่า ผมไม่แน่ใจว่าดึงแล้วมันจะหลุดหรือเปล่านะ หรือ หรือบางทีมันขาดแยกจากกันเลยแล้วก็ได้ อันนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องเสียง อ่า ดัดได้นะ เพราะว่าชุดนี้ดัดได้ ยางมันนุ่มดี อ่ะ ตัวนี้ดูลักษณะเหมือนกล้องนะ อ่า น่าจะเป็นพวกกล้องวงจรปิด น่ารักดีนะ ตัวนี้ อ่า หัวกลมๆ ก็เอาไว้ใช้งานเป็นพวงกุญแจได้นะ แต่รู้สึกว่าวัสดุทำมาจาก แบบยังไงล่ะ มันเปื้อนง่าย คือยางแบบนี้เราผมดูแล้วมันเปื้อนง่าย คือจับไม่ไม่กี่ทีก็น่าจะมี คราบขี้มือติดแล้วล่ะ อ่า ลองไปหาเดินดูตามร้านค้านะครับ ร้านขายของหน้าโรงเรียนนะ ชุดนี้ไปหาดูกันได้ ยี่สิบบาทเอง อันนี้ก็ฟันเหยินอีกแล้วเนี่ย แบบเดียวกับตัวเมื่อกี้แต่คอจะสั้นกว่าเท่านั้นเอง หาไม่ได้แค่หกแบบเองนะครับ ชุดนี้ อ่ะ คลิปหน้ากลับมาพบกันใหม่อีกนะครับ